ค่ะ เราก็จะมาต่อกันนะคะในเรื่องของอาแบบจำลองกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ ค่ะแบบจำลองกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ จริงๆอ่ะมันมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็จะคัดเลือกมานะคะ ก็ไม่กี่แบบนะคะ แต่ว่าเป็นแบบที่นิยมใช้นะคะ ก็จะมีแบบ waterfall แบบ incremental นะคะ แบบ rapid application development นะคะ แล้วก็แบบ prototyping แบบ spiral แล้วก็แบบ unify นะคะใครสตาร์ทอัพของใครที่ใช้แบบไหนที่คิดว่าเหมาะว่าสมนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะเอ่ออันนี้ก็จะเป็นแบบมาตรฐานที่รู้กันอยู่ในชาวซอฟต์แวร์ของเรานะคะเอ่อเริ่มจาก ขอเริ่มจากตัวที่เป็น waterfall นะคะ อันนี้เป็นรูปที่อาจารย์ทำเองนะ waterfall นะคะ ก็คือจะเป็นแบบจำลองน้ำตกนะคะ ลักษณะของเขาก็คือจะทำงานอ่าอย่างเงี้ยค่ะ ไหลลงจากบนลงล่างนะคะ ก็คืองานเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นเป็นชิ้นงานนะคะ งานก็จะถูกแบ่งออกเป็นช่วงของการทำงาน ก็จะมีช่วงของการช่วงข้างบนก็คือช่วงของการ communicate ช่วงของการ planning ช่วงของ modeling ช่วงของ construction ช่วงของการ test แล้วก็ deployment นะคะ แล้วก็ maintenance นะคะ ก็เปรียบเสมือนกับตัวโปรเจกต์ที่เราทำเลยค่ะ ก็เริ่มจากการ communication ก็คือทำอะไรบ้างนะคะะมันจะมีรายละเอียดนะคะอยู่ในนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะพูดแบบสรุปให้ฟังเลยนะคะ ตัวที่เป็น communication ก็คือเราก็จะไปค้นหานะคะ requirement ด้วยกันคำว่า gathering ก็คือทำร่วมกันกับผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างนะคะ หรือเวลาที่เราจะเปลี่ยนบริบทเราเป็นสตาร์ทอัพนะคะ เราก็ต้องไปหาความต้องการของตลาด ความต้องการของผู้ใช้งาน ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็คือไปสื่อสารนั่นแหละนะคะ ไปสื่อสารไปสอบถามอะมาในรูปของแบบสอบถาม หรือว่ามาในรูปของการเก็บข้อมูลนะคะต่างๆ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ว่ามาจัดเรียงนะคะ เอาความต้องการต่างๆเนี่ยมาจัดเรียงแล้วก็มาเลือกว่าอันไหนคือสิ่งที่เราจะเอามาทำก่อนนะคะ ที่มันเข้ากับงบประมาณที่จะจ้างนะคะะต่อมาก็จะเป็น planning ก็คือเอาความต้องการที่ได้ที่ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของฟังก์ชันงานนะคะ แล้วก็เอามาปรับเป็นตารางงาน เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปออกแบบนะคะ จะออกแบบหน้าจอ จะออกแบบ Class diagram use case diagram นะคะ อี อาร์ diagram อะไรก็ว่าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ในส่วนของการ implement นะคะ construction ก็คือการ implement แล้วก็การทำโค้ดนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการ testing นะคะ ทดสอบระบบ แล้วก็ deploy ก็คือส่งมอบระบบนะคะ แล้วก็ ส่งมอบระบบก็คือเอาระบบที่อยู่กับเราเนี่ย เอาไปขึ้นไว้ที่ฝั่งของลูกค้านะคะ แล้วก็ maintenance ก็คือ เอ็ม เอ ตัวย่อมันก็คือ เอ็ม เอ นะคะ ก็คือคอยอดูซิว่าหลังจากที่ผู้ใช้ใช้งานระบบเราไปแล้วเนี่ย มันยังมีตกหล่น มีอะไรที่มันผิดพลาดอะไรบ้างนะคะ ปกติ เอ็ม เอ ก็จะอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีโดยประมาณนะคะ อันนี้คือแบบจำลองน้ำตกนะคะที่เรียกว่า document driven model นะคะ จะเห็นว่าอาจารย์มีไกด์ให้ด้วยว่าแบบจำลองน้ำตกเนี่ยมันจะเป็นแบบอะไรคะ อันนี้ต้องกลับไปดูนะคะ แบบอะไรคะในที่นี้ก็คือการไหลแบบกระบวนการเชิงเชิงเส้นนะคะ ที่เป็น linear flow นะคะ โอเค อ่ะ นี่เป็น linear flow นะคะ ก็จะไหลตั้งแต่ communication planning modeling นะคะ construction แล้วก็ deployment นะคะ เรามาทำความรู้จักกับแบบจำลองน้ำตกนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโมเดลคลาสสิกของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวแบบจำลองน้ำตกเนี่ยเขามีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า document driven model นะคะ ก็คือเป็น classic model นี่แหละ ถูกคิดค้นโดยคุณรอยส์นะคะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็เป็นแบบจำลองที่เก่าแก่ที่สุดนะคะแบบจำลองน้ำตกเนี่ยเป็นมีเป็นแบบจำลองที่เป็นไปตามวัฏจักรของ Life Classic Life Cycle นะคะ ไอ้แบบจำลองเนี้ยนะคะ ลักษณะของมันที่เป็นฟีเจอร์หลักก็ที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้นะคะ ก็คือเมื่อทำกระบวนการใดไปแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขกระบวนการที่ผ่านมาได้นะคะ ก็คือเหมือนน้ำตกที่ที่ไหลลงไปแล้วเนี่ยมันจะไหลย้อนกลับขึ้นมาข้างบนไม่ได้นะคะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ในแต่ละกระบวนการก็จะนำไปใช้เป็นข้อมูลตั้งต้นในกระบวนการถัดไปนะคะ เช่น communication อย่างที่อาจารย์ลองไล่ให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ก็คือได้ความต้องการเข้ามาใช่ไหมคะ ได้ความต้องการเสร็จ เราก็จะมาวิเคราะห์ความต้องการนั้นเนี่ย แจกแจงความต้องการนั้นเนี่ยเป็นฟังก์ชันงาน แล้วก็เอามาเรียงตาม priority นะคะ เสร็จแล้วก็เอางานต่างๆเนี่ยมาลงแผน ลงแผนแล้วก็วาดโมเดลนะคะ วาดโมเดลหรือว่าเขียนทำภาพหน้าจอ แล้วก็ทำโค้ดนะคะ แล้วก็ทดสอบ แล้วก็ส่งมอบงานนะคะ มันก็จะเป็นลำดับของของการทำงานเนาะนะคะ แล้วก็ ผลที่ได้จากการ communication ก็จะมาเป็น input เข้าสู่ plan นะคะ output ที่ได้จาก planning ก็จะเป็น input เข้าไปที่ modeling นะคะ เรียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวที่อธิบายไปอ่านได้นะนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปอีกตรงนึงนะคะ ก็คือแบบจำลองที่เรียกว่า incremental อันนี้นะคะ เป็นต้นแบบของการทำ Agile หรือว่าใครจะเรียกว่า Agile ก็ได้นะคะตัวนี้อาจารย์ก็ได้เคยอธิบายไปแล้วนะคะว่าเขาก็จะ increment ก็คือเขาจะตัดตัด งานที่เขาทำนะคะ ตัดงานที่เขาทำแบ่งงานที่เขาทำเนี่ยออกเป็นส่วนย่อยๆนะคะ ออกเป็นส่วนย่อยๆ จะเห็นว่างานเนี่ยมันจะมีเหมือนกันเลยคือ communication planning modeling construction แล้วก็ deployment นะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยคืองานที่จะต้องทำมีทั้งหมด ห้า งาน นะคะ เอาโปรเจกต์เนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นย่อยๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นรอบๆนะคะ จะทำกี่รอบก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย การทำงานแบบนี้นะคะ การทำงานแบบ incremental มันก็คือ มันก็คือ มันก็คือวนรอบเป็นวงกลมมันคืออะไร มันคือการทำแบบ evolutionary process ก็คือทำเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ หมุนวนไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้อ่ะเรากลับมาดู การทำงานของ incremental นะคะอ่าเวลาที่คุณจะทำ startup คุณก็เลือกดูลักษณะของ startup ของคุณว่าจะทำเป็นสไตล์แบบ waterfall นะคะ ก็เหมือนโปรเจกต์ที่เราทำนี่แหละก็เป็นสไตล์ waterfall นะคะ แต่ นะคะ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะแตกต่างกันเดี๋ยวจะไปสรุปตอนท้ายนะคะ หรือจะทำแบบ incremental ก็คืออ่าได้งานมานะคะ ได้งานมาแล้วก็มา อ่ามาทำ communication ใช่ไหมคะ เราอาจจะคุยภาพรวมของงานก่อนว่าเออเราอยากทำระบบ คอนเสิร์ตนะคะ ระบบซื้อขายจองบัตรคอนเสิร์ตอะไรต่างๆ แล้วก็อาจจะมีการจ่ายเงินในหลากหลายรูปแบบอาจจะคุยคร่าวๆเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้พอ incremental เนี่ยรอบที่หนึ่งเนี่ยเรามาทำเรื่องของหลังบ้านก่อนไหม ก็คือมาลงทะเบียนพวก นัก นักร้องนะคะ วงดนตรีสถานที่ สถานที่จัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เราจะได้ไป จัดตารางว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะเราจะเปิดการแสดงอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ค่อยทำระบบ หน้าขึ้นมานะคะ เนี่ยรอบที่หนึ่งเป็นการทำงานหลังบ้านก่อนนะคะ รอบที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการทำระบบหน้าบ้านแหละ ก็คืออาจจะมีการประชาสัมพันธ์นะคะ เริ่มเปิดให้ช่องทางให้ซื้อขายออนไลน์ได้นะคะ จองซื้อขายออนไลน์ แต่ว่ายังจ่ายเงินช่องทางยังอาจจะยังไม่หลากหลายนะคะอ่ะรอบต่อไปเนี่ย หมายถึงว่าหมุนวนไปรอบที่สามนะคะ อาจจะสามารถ มีการคืนตั๋วได้อ่าสาระบบสามารถคืนตั๋วได้ แล้วก็ระบบเนี่ยสามารถจ่ายเงินได้หลากหลายช่องทาง เช่น คิว อาร์ code ได้พร้อมเพย์ได้ อะไรคะ True Money ได้รูดบัตรเครดิตได้นะคะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ อะไรอีก ฟีเจอร์ที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะเออปรับตามอย่างเช่นการเพิ่มจำนวนรอบในการแสดงอย่างของบาร์มี่เออมีคนดูเยอะจากที่เคยจำกัดไว้เท่านี้ ก็คือคือแบบว่าต้องสามารถทำการจองเพิ่ม ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของงานที่ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ารอบนั้นมันยังมาไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นต้นแบบแนวคิดของอาจารย์เลยนะคะ อันนี้เป็นแนวคิดที่ จริงๆ อาจารย์คิดว่าการไปหน้าของสตาร์ทอัพเนี่ย การพัฒนาไปข้างหน้าเนี่ย ไอเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะ โมเดลนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับอาจารย์เนี่ยโอเคนะคะ โอเคสำหรับโมเดลนี้นะ เนี่ยนะคะ โมเดลนี้ก็คือแบบจำลองเพิ่มส่วน เป็นแบบจำลองที่มีลักษณะนะคะ การก็คือมันคือตัวนี้แหละค่ะ evolution ซึ่ง นำความต้องการของผู้ใช้ทั้งหมดออกมาแบ่งเป็นส่วนย่อยนะคะพอแบ่งเป็นส่วนย่อยเสร็จนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆทำทีละส่วนเสร็จแล้วก็ค่อยเอามารวมกัน นะคะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้ละก็จะขอข้ามไปนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะที่เราไม่ค่อยได้เห็นก็คือ Rapid Application Development หรือว่า RAD Model นะคะ อ่านให้สั้นหน่อยนะคะ RAD Model นะคะ มันย่อมาจาก RAD Rapid Application Development นะคะ คือแบบจำลองแบบเร่งรัด แบบจำลองแบบเร่งรัดคืออะไร เห็นไหมคะ เวลาพัฒนาเขาก็จะอยู่ที่เนี่ย โดยเฉลี่ยเวลาพัฒนาจะอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะคะ เอ๊ะเขาจะเป็นการทำงานแบบว่าเห็นไหมคะ ดูดูจากภาพก่อนก็คือ communication เข้ามาปุ๊บเสร็จแล้ว planning planning ปุ๊บเขาแจกให้ทีม หนึ่ง ทีม สอง ทีม สาม แล้วก็ทำงานไปขนานไปพร้อมกัน นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอามา deploy ส่งให้ลูกค้าเข้าด้วยกัน นะคะ เหมือนกับว่า รับงานมางานหนึ่งนะคะ อาจารย์เป็นนายหน้านะคะ รับงานมางานหนึ่งไปดีลงานมาดานมางานหนึ่งได้ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมาจัดแผน โอเค มาจัดแผนเสร็จนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าโอ้ทีมหนึ่งอะทำระบบหลังบ้าน ทีมสองเนี่ยทำระบบสมาชิกเลย ทีมสามทำระบบจ่ายเงินนะคะ ระบบหลังบ้านเนี่ยก็ทำสินค้า ขึ้นสินค้าทีมสองเนี่ยก็คือทำระบบสมาชิก ทีมสามเนี่ยทำระบบจ่ายเงินแล้วก็ขึ้นสินค้าด้วยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยออกแบบทุกอย่างเสร็จนะคะ ก็มาดูตรงไหนว่ามันสามารถเออ เพิ่มเติมนะคะอ่ะแล้วก็เอามาทำโค้ด แต่ทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในระยะเวลา หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะคะ งานต้องอยู่ในประมาณนี้ จะเป็นงานที่มันไม่เยอะจนเกินไป เสร็จแล้วก็ส่งงาน นะคะ แบบจำลองแบบเร่งรัดเนี่ยนะคะ ก็จะทำงานกันแบบขนานโดยแยกส่วนงานกันแบบว่าชัดเจนก็คืองานที่มีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการพัฒนาซอฟต์แวร์ก็คือ หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะคะ โมเดลที่ใช้ก็จะเป็นโมเดลแบบขนานนะคะ โมเดลแบบขนานคือตัวนี้ โมเดลแบบขนานคือตัวนี้ค่ะ นี่ parallel process flow นะคะ จะแบบนั้นนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีสรุปตอนท้ายทำให้เรางงน้อยลง ส่วนตัวนี้นะคะ ขอเบรกกินน้ำแป๊บนึง ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบจำลองอการพัฒนา prototyping model นะคะ ก็คือ แบบจำลองเนี้ย มันหมายถึงว่ายังไง prototyping ก็คือทำตัวอย่างขึ้นมาก่อน นะคะ เช่น ไอ้ไอ้เนี่ยสามารถอธิบายได้ได้ในระบบ ไอ โอ ที นะคะ หมวดของ ไอ โอ ที เลยเนี่ยใช้ได้นะคะ เช่น เรามี requirement ตั้งต้นนะคะ แล้วเราก็ออกแบบ แล้วเราก็มีการทำตัว prototype เอ่อทำของชิ้นหนึ่งขึ้นมาแบบเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปทดสอบ ใช้งานในระบบแปลงเล็กๆนะคะ แล้วก็มาดูซิว่ามันได้ผลไหม ถ้ามันได้ผลเป็นไปตามต้องการ เราก็จะนำไปพัฒนาในวงจรที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นเราต้องการทดสอบเรื่องของระบบ ตรวจสอบ พี เอ็ม นะคะนี่เมื่อก่อนเห็นนี่ฮิตมาก พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า นะคะ หรือว่าแบบฝุ่นต่างๆ เราก็ไปทำวงจรใช่ไหมคะ ทำอ่ะอันดับแรกเราก็ต้องไปรู้ก่อนว่าเออระดับฝุ่นที่มันเป็น พี เอ็ม น่ะมันขนาดแบบไหนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็สร้างห้องทดลองก็คือกล่องของเราขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำอ่าไปซื้อตัวเซ็นเซอร์แล้วก็มาต่อกับ อ่า Raspberry Pi อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็มีการ จับตรวจจับเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงแป้งลงไป ใส่ผงต่างๆลงไป ใส่ผงธูปผงผง ใส่ควันเทียนใส่อะไรเข้าไปนะคะปุ๊บ พอมันประมวลอพอเครื่องเซ็นเซอร์มันจับ เราก็จะมาดูว่าเออจับเนี่ย มันสามารถจับสิ่งที่เป็น พี เอ็ม ได้ไหม ใช่ไหมคะ ถ้าในห้องปิดแล้วมันจับได้โอเค แล้วก็ออกรายงาน เสร็จแล้วโอ้ มันเราเห็นว่าเนี่ยไอ้เครื่องตรวจจับเนี่ยมันทำได้นะ และถ้าเพิ่มจากตรวจจับเนี่ยเอามาจับให้มันสี่ทิศนะคะสี่ทิศสี่ทิศตามมุมกล่องเนี่ย มันจะรายงานผลได้ยังยังรายงานผลได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้ามันทำได้แล้วไอเดียมันเก๋ไอเดียมันดีปุ๊บนะคะ เขาก็จะเอาตัวเนี้ยไอระบบกล่องบ้านเล็กของเราเนี่ย เอาไปเป็นระบบต้นแบบในการพัฒนาระบบตรวจจับนะคะ เช่นก็จะอาจจะมีตรวจเซ็นเซอร์ตรวจจับนะคะ ระดับของอากาศทุกเช้าอยู่ที่ใดที่หนึ่งของมอเกษตรสกลนครนี่แหละ แต่อาจารย์จำได้ว่ามันมีอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเหมาะกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ นะคะ ในหมวดของคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ใช้ระบบพวกระบบต้นแบบ การทำหุ่นยนต์นะคะ หรือว่าการทดลองทำเปิดหน้ากากปิดหน้ากาก ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นการทำต้นแบบขึ้นมาอ่ะการทดสอบว่านะคะ หาว่ากล้องเนี่ยมันจับได้ว่าเราพกอาวุธมาหรือเปล่า นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแบบเหมือนกันนะคะ ทีนี้พอลองเอาไปทำจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องทดสอบกับคนหมู่มากที่มันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ มันก็อาจจะต้องมีเงื่อนไข ที่มันเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ เป็นการทำงานของแบบ prototyping นะคะ ของแบบ prototyping เหมาะยังไง เหมาะกับงานที่บางครั้งผู้ใช้เนี่ยยังไม่ทราบความต้องการก็คือทำขึ้นมาก่อน นะคะ ความต้องการนี้อาจจะยังหรือว่าระบบนี้อาจจะยังไม่เคยมีมาก่อน เช่น ระบบตรวจจับ อาวุธ ตรวจจับอาวุธที่ที่ไม่ได้เป็นการตรวจจับแบบเดินเข้าไปแล้วมันดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะ แต่มันคือรูปร่างของอาวุธ คือเราใช้กล้องดูว่าเออรูปร่างนี้มันเหมือนอาวุธนะ ระบบนี้อาจจะไม่เคยมีมาก่อน นะคะ ก็จะเหมาะกับ prototyping นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ใช้เวลาในการพัฒนาใช้ทรัพยากรในการพัฒนาน้อยทำต้นแบบขึ้นมาก่อนแล้วดูว่าว่ามัน work ไหมนะคะ ถ้าระบบยังมีปัญหาก็สามารถนำมาปรับแก้จนกว่ามันจะพัฒนาได้ เอาไปเอาไปพัฒนาเป็นระบบใหญ่ได้ นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเบื้องต้นนะคะที่ prototyping เขามีนะคะ อ่ะของ prototyping เป็นอะไรได้บ้าง อาจารย์ลืมเขียนลงไปให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมีในตอนท้ายที่สรุป อ่าสรุปให้อยู่นะคะว่าของใครเป็นอะไรบ้างในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูต่อเนาะจาก prototyping นะคะก็จะมาสู่ แบบจำลองเวียนก้นหอยนะคะ เวียนก้นหอยก็คือ spiral model นะคะ spiral model ก็คือทำวนซ้ำแบบก้นหอย อุ้ยนึกถึงหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องก้นหอยอะไรสักอย่างนะคะ อ่า เรื่องก้นหอยนะคะ แบบจำลองเวียนก้นหอยเนี่ย มีอีกชื่อหนึ่งว่า Risk Driven Model ก็คือขับเคลื่อนด้วยความเสี่ยงนะคะ ถูกคิดค้นด้วยคุณแบร์รี่ แบร์รี่แล้วกันนะคะ ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด มีลักษณะการทำงานที่เป็นแบบการทำงานแบบวนซ้ำ แล้วก็รวมเอาแบบเชิงวิวัฒนาการเข้ามาด้วยกันนะคะ แล้วก็ เขาจะมีการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อน การทำงานในแต่ละขั้นตอน อันนี้เขาก็จะใช้ evolution กับ iteration นะคะ อันนี้ผสมกัน นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้กลับไปดูเห็นไหมคะ ทุกการทำงานของเขาในการเริ่ม เริ่ม communication อยู่ตรงไหน นะคะ ทุกการทำงานของเขาเนี่ย เขาจะมี การคิดเลือกคิดคำนวณเรื่องความคุ้มค่าเห็นไหมคะ เรื่องของความเสี่ยง นะคะ prototype หนึ่ง prototype สอง มันมีความเสี่ยงอะไร Emulator Model ตรงนี้มีความเสี่ยงอะไรจาก requirement เก็บมาแล้ว มันเป็นไปได้ไหมที่จะเอามาทำมี unit มีการคิด ตัว test ขึ้นไปในตั้งแต่ชั้นแรกเลยนะคะ แล้วก็มีการทำ plan plan ก็จะแยกออกเป็นหลาย plan นะคะ เน้นก็คือว่าเออมันมี progress มันมีความเสี่ยง มันมีการประเมินผลอยู่ตลอดเวลา นะคะ ว่าเออแต่ละขั้นตอนเนี่ย มัน มันมันมันลื่นไหลหรือว่ามันมีความเสี่ยงใดที่เราจะต้องอคำนึงถึงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบจำลองแบบเวียนก้นหอยนะคะ นี้เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสคงจะได้เรียนในรายวิชา Software Eng อย่างอย่าง เข้มข้นนะคะ ตอนนี้ก็อาจเรียนในเป็นโปรเจกต์นะคะในสตาร์ทอัพไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะแบบจำลองที่เป็น Unified Process นะคะหรือว่า ยู พี อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะคะ ใน ยู พี นั้นนะคะก็เป็น Unified Process นะคะแบบจำลองที่มีการไหลของกระบวนการแบบวนซ้ำแล้วก็แบบเชิงวิวัฒนาการนะคะ แบบจำลองนี้ถูกคิดค้นโดย Rational Rose Corporation นะคะของบริษัท ไอ บี เอ็ม ไอ้ตัว Rational Rose เนี่ยเราคุ้นไหมคะ มันก็คือ ตัว ยู เอ็ม แอล นะคะ เป็นเป็นคิดค้นเป็นบริษัทเดียวกันกับ บริษัทที่คิดค้นตัว ยู เอ็ม แอล นะคะ แบบจำลองแบบ ยู พี เนี่ยเป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุนะคะ โดยการสร้างแบบจำลองนะคะ ด้วยภาษา ยู เอ็ม แอล ที่ใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ คือเขาจะมีการสร้าง ยู เอ็ม แอล นะคะ โดยไม่ต้องกำหนดความต้องการตั้งแต่ต้นทั้งหมด แต่ว่าจะเป็นการพัฒนาแบบควบคู่ไปนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนความต้องการได้ เพื่อให้เข้ากับการพัฒนาได้ตลอดเวลานะคะ โดยแบ่งงานออกเป็นกลุ่มๆนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะใช้เป็นตัวที่เป็น evolution evolution นะคะ ทางด้านซ้ายมือที่เราทำกับไอ้ตัวนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆนะคะ วนไปเรื่อยๆ ก็คือเหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังครั้งแรกใช่ไหมคะ มี communication planning เสร็จแล้วก็ดูซิว่ามันเหมาะสมไหม ก็วนอยู่นี่แหละค่ะ พอมันเหมาะสมแล้วตัวนี้ก็จะไปเป็น input ของ modeling modeling เนี่ยก็วนดูซิว่ามันเหมาะสมไหมนะคะ ถ้ามันเหมาะสมก็จะไปที่ construction และพอ construction การพัฒนาโค้ดจะดูว่าโค้ดมันเสร็จหรือเปล่านะคะ ก็จะวนมาที่อันแรกว่าไอ้โค้ดที่พัฒนามาเนี่ยมันตอบโจทย์แรกหรือเปล่า ถ้ายังตอบโจทย์แรกอยู่นะคะ ก็โอเค มาที่ deploy ก็คือส่งมอบงาน มันก็จะไหลตึ๊ดๆไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะการทำงานของ Unified Process หรือว่า ยู พี นะคะ ตัวนี้ก็จะเยอะหน่อยนึง เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของ Rational Road นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มใน ยู พี เนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอน มีรายละเอียดนะคะ มีพวก Inception ก็คือการเริ่มต้นการวิเคราะห์และการเก็บข้อมูลนะคะ Elaboration ก็คือการขยายรายละเอียดนะคะ การทำข้อกำหนดแผนงานนี้ก็จะมี ที โอ อาร์ อยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็การทำ Construction ก็คือการเขียนโปรแกรม แล้วก็ Transition ก็คือการเปลี่ยนผ่านนะคะ ก็คือการส่งมอบงานให้กับลูกค้านะคะ ก็คือการขั้นตอนในระยะจากโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องอทดสอบย้ายไปที่เครื่องลูกค้า นี่เขาทำเป็นขั้นตอนเลยนะคะ ก็คือจะเป็น transition นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ iterative development unified process นะคะ นี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำงานแต่ในระดับขั้นของเขานะคะ อันนี้จะเป็น inception elaboration construction แล้วก็ transition นะคะโมเดลตัวนี้มันสามารถต่อไปเป็น TOGAF ได้นะคะ คือถ้ามีโอกาสไปเรื่อยๆ ก็จะพยายามให้ข้อมูลนิสิตไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมีหลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องไปทบทวนเนาะ แล้วเราก็จะมี เดี๋ยวเราจะเฉลย ก่อนเราจะเฉลยนี้เราจะมีให้นะคะ นักเรียนมีสรุปให้ก่อนนะคะ สรุปก็คือเรานะคะ สรุปก็คือเราจะมีสิ่งนี้ สิ่งที่เรียกว่า แบบจำลองกระบวนการพัฒนา สี่ แบบก็คือการไหลแบบเชิงเส้น การไหลแบบวนซ้ำ การไหลแบบเชิงวิวัฒน์แบบขนานนะคะ เราจะเอาที่เราเรียนมาเมื่อกี้มาจัดกลุ่มนะคะได้อย่างไรบ้างนะคะการไหลกระบวนการเชิงเส้นก็จะเป็น waterfall นะคะ การไหลของกระบวนการวนซ้ำก็จะเป็น spiral นะคะ แล้วก็ unified process นะคะ แล้วก็การไหลของกระบวนการเชิงวิวัฒนาการก็จะมี incremental prototyping rapid lab แรด model นะคะ แล้วก็แบบ ยู พี การไหลกระบวนการแบบขนานคือทำไปพร้อมกันก็จะมี incremental แบบ rapid นะคะ แบบ spiral แล้วก็เวอาจารย์เขียนซ้ำนะคะ แบบ rapid ซ้ำเดี๋ยวขอเอาออกเลย เดี๋ยวงงนะคะ โอเค แล้วก็สุดท้ายอันนี้เดี๋ยวจะมีเฉลยนะคะ เฉลยมันอยู่ตรงนี้นะคะ อาจารย์ปิดไว้อยู่ ให้เติมนะคะ ให้เติมข้อมูลในนี้ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างที่อาจารย์เติมให้นะคะว่าถามความชัดเจน waterfall นะคะ เป็นยังไงบ้างก็คือต้องมีความชัดเจน ชัดเจน incremental เนี่ยมีความชัดเจน แรด ต้องมีความชัดเจน prototyping ไม่ต้องชัดเจนก็ได้นะคะ spiral ก็คือต้องมีความชัดเจน ยู พี ต้องมีความชัดเจนนะคะ การเปลี่ยนแปลงความต้องการ waterfall เปลี่ยนได้ไหมเออเปลี่ยนได้ไหมเออ incremental เปลี่ยนได้ไหม แรด เปลี่ยนได้ไหม คิดว่าเปลี่ยนได้ไหมนะคะ prototyping เปลี่ยนได้ไหมเออ spiral เปลี่ยนได้ไหมนะคะ ยู พี เปลี่ยนได้ไหมนะคะ ขนาดของโครงการเออถ้าจะเป็นโครงการที่ waterfall ที่โครงการที่มันไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยขนาดของโครงการมันจะต้องเล็กหรือใหญ่นะคะ ขนาดของโครงการมันจะต้องเล็กหรือใหญ่ ขนาดของโครงการก็คือถ้า waterfall เนี่ยมันก็จะเหมาะกับโครงการใหญ่ๆใช่ไหมคะ โครงการที่มีมีขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ส่วน increment incremental เนี่ยมันก็ได้ทั้งสองแบบนะคะ แบบใหญ่หรือแบบเล็กก็ได้นะคะจำนวนทีมของนักพัฒนาอะไรว่าไปนะคะ เดี๋ยวคุณลองอ่านนะคะ เอกสารที่อาจารย์ให้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ส่ง ห้า คะแนนเนี่ยทำเฉพาะหน้านี้ใส่ Word นะคะ ส่งใน Google Classroom นะคะ เดี๋ยวจะ assign งานให้ค่ะ